เขานอกใจไปมีใหม่แล้วนะแต่ยังโทรมาสามเวลาบอกรักบอกคิดถึงควรจะทำยังไงดีครับคือจริงๆแล้วเนี่ยอย่าถามครูคมว่าควรจะทำยังไงคุณต้องคิดอันดับแรกก่อนว่าคุณจะเอายังไงต่อกับชีวิตวันนี้เรารู้แล้ว ว่าเขาไม่ได้รักเราคนเดียวเขาไม่ได้รักเราจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันเผื่อรักเผื่อเลือกวันนี้ถ้าเปรียบเสมือนคือคุณเหมือนกับสัตว์เลี้ยงในความสัมพันธ์ของเขามีสาม สามคำถามหลักๆที่คุณต้องถามตัวเองหนึ่งศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคุณอยู่ตรงไหน สองครับนะเกียรติยศของคุณอยู่ตรงไหน สามครับคุณค่าในชีวิตของคุณอยู่ตรงไหนคุณต้องถามสามคำถามนี้กับตัวเองก่อนแล้วคุณจะชัดเจนเออนะสุดท้ายแล้วเนี่ยฉันควรที่จะอยู่ในเหมือนกับเป็นสัตว์เลี้ยงความสัมพันธ์แบบนี้ตลอดไปเหรอหนึ่งชัดเจนกับตัวเองก่อนสองเมื่อชัดเจนกับตัวเองแล้วไม่ว่าคุณเลือกทางใดก็ตามแต่คุณต้องพัฒนาชีวิตของตัวเองใหม่ครับอย่าลืมนะครับ แฟนไปมีมือที่สามส่วนหนึ่งมันไปเพราะเรื่องบนเตียงเพราะงั้นเนี่ย ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจเดินหน้าต่อนะครับหรือว่าจะเลิกอะไรก็ก็แล้วแต่แต่คุณต้องพัฒนาตัวเองครับสามครับห้ามเอาชีวิตของตัวคุณเองไปเปรียบเทียบกับคนเป็นมือที่สามจิตวิทยามนุษย์มันเป็นอย่างนี้เวลาที่คุณเอาชีวิตของตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครก็ตามแต่ คุณจะยกให้คนอื่นเนี่ยสูงขึ้นแล้วคุณจะกดให้ตัวเองเนี่ยต่ำลงคุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึงสิบเท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กหกเล่มครับเล่มที่หนึ่งอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่สอง หนึ่งร้อยวิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มที่สาม หนึ่งร้อยโพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่สี่อีบุ๊กหนึ่งร้อยคำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่ห้าอีบุ๊กหนึ่งร้อย checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่หกอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอีบุ๊กทั้งหกชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทแต่ถ้าใคร ซี เอฟ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อนและสิทธิพิเศษเฉพาะห้าท่านแรกเท่านั้นวิธีการสมัครง่ายๆเพียงแค่ หนึ่ง แอด ไลน์ ไอ ดี แอท love underscore ตองเก้า สอง เมื่อเข้าไปที่ ไลน์ แอดแล้วให้พิมพ์รหัส ส สองเก้าเก้า สาม บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ สี่ แจ้งสลิปไปที่ ไลน์ แอด ห้า บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้งหกเล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ